เคยสงสัยกันบ้างไหม ทำไมเรือเหล็กยักษ์ใหญ่หนักเป็นตันๆ ถึงลอยน้ำได้ชิวๆเลย แต่เหรียญบาทเล็กนิดเดียว กลับจมดิ่งลงก้นแก้วทันที คำตอบไม่ได้อยู่ที่เวทมนต์ แต่เป็นพลังที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำที่เรียกว่าแรงพยุงครับ แรงพยุงหรือ buoyant force คือแรงที่พูบของเหลวช่วยกันดันวัตถุขึ้นต้านกับแรงโน้มถ่วง จำไว้นะครับ แรงพยุงมีทิศทางพุ่งขึ้นในแนวดิ่งเสมอ เหมือนน้ำกำลังพยายามดีดสิ่งแปลกปลอมออกไปนั่นเองครับ เรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้คุณปู่อาร์คิมิดีสครับ ท่านค้นพบความลับสำคัญ นั่นคือเมื่อวัตถุจมลงไปในน้ำ มันจะไปแย่งที่ของน้ำ ทำให้น้ำต้องล้นออกมา ขนาดของแรงพยุงจะเท่ากับน้ำหนักของน้ำที่ถูกแย่งที่เป๊ะๆเลย ยิ่งแย่งที่น้ำได้มาก หรือน้ำล้นออกมาเยอะ แรงพยุงก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยครับ
ยูเรกา
แรงพยุงจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ 2 อย่างหลักๆ ครับ 1. ความหนาแน่นของของเหลว ยิ่งน้ำมีความหนาแน่นมาก เช่นน้ำเกลือ แรงยกก็จะยิ่งเยอะ เราเลยลอยในทะเลได้ดีกว่าในสระครับ 2. ปริมาตรส่วนที่จม ยิ่งวัตถุแผ่ขยายไปแย่งที่น้ำได้เยอะ ก็ยิ่งได้แรงพยุงเยอะ เหมือนดินน้ำมันรูปเรือที่แย่งที่น้ำได้มากกว่าตอนปั้นเป็นก้อนกลม มันเลยลอยได้ไงล่ะครับ สรุปง่ายๆ วัตถุจะจมหรือลอยให้ดูที่ความหนาแน่นแข่งกับน้ำครับ แพ้ก็จม ชนะก็ลอย เรือเหล็กถึงจะทำจากเหล็กที่หนัก แต่เพราะมันมีห้องอากาศขนาดใหญ่ทำให้ความหนาแน่นเฉลี่ยของทั้งลำเบากว่าน้ำ มันจึงลอยตัวเป็นราชาน่านน้ำได้นั่นเองครับ จำหลักการง่ายๆไว้นะครับ แย่งที่น้ำเท่าไหร่ น้ำก็ช่วยพยุงคืนเท่านั้น วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ